ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอแนะนำวิธีการใช้งานระบบที่ให้บริการบนเว็บไซต์ เอ ไอ for Thai ค่ะ ซึ่งในตัวอย่างของคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นวิธีการใช้งานระบบแนะนำป้ายกำกับที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาหรือ Tag Suggestion นะคะ โดยสามารถใช้งานได้ผ่านทาง สอง ช่องทางค่ะ ช่องทางแรกก็คือผ่านทางหน้าเว็บไซต์ เอ ไอ for Thai นะคะ ส่วนช่องทางที่ สอง ก็คือผ่านทาง เอ พี ไอ ค่ะ ค่ะสำหรับช่องทางแรกนะคะ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ให้ผู้ใช้ไปที่เว็บไซต์ เอ ไอ ฟอร์ ไทย ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะคะ จากนั้นให้คลิกที่เมนู Service ค่ะ ซึ่งจะเห็นรายการ Service ต่างๆนะคะ ที่ให้บริการอยู่บนเว็บไซต์ เอ ไอ for Thai ค่ะ จากนั้นให้คลิกไปที่ Tag Suggestion แนะนำป้ายกำกับค่ะ เมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะพบกับหน้าจอสำหรับให้ทดลองใช้งานระบบ Tag Suggestion นะคะ ซึ่งผู้ใช้สามารถที่จะพิมพ์ข้อความที่ต้องการให้ระบบแนะนำป้ายกำกับที่ทางกล่องด้านซ้ายมือได้เลยค่ะ เมื่อผู้ใช้พิมพ์ข้อความเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้คลิกที่ปุ่มวิเคราะห์ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นแท็กที่มีความเกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่เราใส่เข้าไปเมื่อสักครู่นะคะ อย่างในตัวอย่าง ก็จะได้แท็กที่ชื่อว่ากระบองเพชร จัดสวน ต้นไม้ เกษตรกรรม และดอกไม้ค่ะ ค่ะสำหรับช่องทางที่สองนะคะสำหรับนักพัฒนาที่ต้องการเขียนโค้ดเพื่อเชื่อมต่อไปยัง เอ พี ไอ นะคะ ในขั้นตอนแรกผู้ใช้จะต้องลงทะเบียนเข้าใช้งานผ่านทางเว็บไซต์ เอ ไอ for Thai ก่อนค่ะ เพื่อให้ได้ เอ พี ไอ Key สำหรับที่จะใช้ในการเชื่อมต่อกับ เอ พี ไอ นะคะ เมื่อทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็ให้ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะคะ จากนั้นคลิกที่เมนู Developer ค่ะ เพื่อที่จะเข้ามาดูรายละเอียดวิธีการใช้งานตัว เอ พี ไอ นะคะ จากนั้นให้คลิกไปที่เมนู Tag Suggestion นะคะ แล้วก็เลือก Tag Suggestion ค่ะ ซึ่งในหน้าเพจนี้นะคะ ก็จะอธิบายวิธีการต่างๆ ในการที่จะเรียกใช้งาน Tag Suggestion เอ พี ไอ ค่ะ โดยจะบอก ยู อาร์ แอล ที่เราจะต้องใช้ในการที่จะ connect นะคะ Method ที่รองรับ Header Parameter ซึ่ง Parameter ที่จะต้องส่งเข้าไปเนี่ยมีอยู่ สอง ตัวก็คือ text แล้วก็ num tag นะคะ text ก็คือข้อความที่เราต้องการจะวิเคราะห์นั่นเอง ส่วน num tag เนี่ยคือจำนวนผลลัพธ์ที่ต้องการให้ระบบ return ค่ะ return ตัวป้ายกำกับมานะคะ ถัดมาก็จะเป็นผลลัพธ์นะคะ ที่ได้ อันนี้จะเป็นตัวอย่างผลลัพธ์ที่อยู่ในรูปแบบของ JSON นะคะ สิ่งที่ return กลับมามีค่าอะไรบ้าง มีค่า tag แล้วก็ score ค่ะ ในส่วนถัดมานะคะ ก็จะมีวิธีการตัวอย่างโค้ดในการที่จะเรียกใช้งานตัว Service ของเรานะคะ ซึ่งก็มีหลากหลายภาษาให้เราเลือกใช้งานนะคะสำหรับในคลิปนี้เราจะใช้ภาษา Python นะคะ ในการที่จะเชื่อมต่อไปยัง เอ พี ไอ ให้เราเลื่อนหน้าเพจนะคะ มาที่ด้านล่างนะคะ จะมีตัวอย่างของโค้ดภาษา Python อยู่ โดยเราจะใช้โค้ด Python ไปรันอยู่บนแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Google Colab นะคะ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยค่ะ ให้เรา Copy Code นะคะ ตัวอย่างจากหน้าเว็บไซต์นี้เลยค่ะ เพื่อที่จะนำไปรันผลนะคะ หลังจากที่ Copy เสร็จแล้วก็ให้ไปเปิด Google Colab นะคะ แล้วก็วางโค้ดที่เรา Copy เนี่ยลงไป ก่อนที่เราจะรันผลนะคะ ขออธิบายตัวอย่างโค้ดคร่าวๆนะคะ อย่างบรรทัดแรกเนี่ยจะเป็นวิธีการ import library ที่ชื่อว่า request นะคะ เพื่อใช้ในการ call เอ พี ไอ ค่ะ อันดับถัดมานะคะก็คือ ยู อาร์ แอล ที่เราจะใช้ในการเชื่อมต่อนะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คือจะตัวตัว Tag Suggestion เอ พี ไอ นะคะ ถัดมาก็คือ parameter ค่ะ ซึ่งเราจะส่งไปอยู่ สอง ตัวนะคะ ก็คือ parameter ที่ชื่อว่า text แล้วก็ num tag นะคะ text ก็คือข้อความที่เราต้องการจะให้ระบบแนะนำป้ายกำกับนะคะ คือเนื้อหาข้อความของเรา ในส่วนนี้ผู้ใช้สามารถที่จะแก้ไขข้อความตามที่เราต้องการที่จะให้ระบบวิเคราะห์ได้เลยค่ะ ส่วน num tag ในที่นี้เราใส่ไป เเราอยากให้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย return กลับมา ห้า แท็ก ก็คือ top ไฟว์ นะคะ เราสามารถที่จะปรับแก้ตรงนี้ได้ ถ้าเราอยากได้แค่ สาม แท็ก เราก็เปลี่ยนตัวเลขนี้เป็นเลข สาม นะคะ หลังจากนั้นก็คือค่า header นะคะ สิ่งที่ส่งไปก็คือ เอ พี ไอ key ซึ่ง เอ พี ไอ key เนี่ยก็จะได้มาตอนที่เราลงทะเบียนใช้งานระบบนะคะ ซึ่งทุกคนก็จะมี เอ พี ไอ key เพื่อที่จะใช้งานเชื่อมต่อมายังตัว Service นี้ในส่วนถัดมานะคะ ก็จะเป็นวิธีการที่เรียกไปยัง เอ พี ไอ นะคะ ตามค่าที่เรากำหนดไม่ว่าจะเป็น ยู อาร์ แอล header parameter นะคะ ส่วนบรรทัดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นบรรทัดในการปริ้นผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จากการที่เรียก Service ซึ่งจะอยู่ในรูปแบบของ JSON นะคะ จากนั้นให้เราทำการคลิกที่ปุ่มตรงนี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือเพื่อที่จะรันโค้ดผลลัพธ์ของเรา เมื่อรันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ตัว JSON นะคะที่ที่ที่ได้จากการวิเคราะห์ text ที่เรา input เข้าไปนะคะ อย่างในตัวอย่างนี้ text ของเราก็คือข้าวและแป้งมีสารอาหารหลักคือคาร์โบไฮเดรตนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เราบอกว่าเราให้ เอาผลลัพธ์แค่สาม สามแท็กนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมีคำว่าโภชนาการอาหารแล้วก็ลดความอ้วนค่ะ ค่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ